สะออน สะออนเพื่อนๆ สะออนกับป้าจ๋าบ่พอ สะออนคัก เอ้ย พอ โพดโพ โพดโพโมหมักแตง หมุนมาหาป้าจ๋าเบิ่งดูนี่ หมุนมาหาป้าจ๋าขนาดเลย การทำงานนะคะ การทำงานนะคะ เบิ่ง สิมากินหยังจะมาตอดมือได้ บ่แม่นหยังได้เพื่อนๆ ไก่ที่อยู่กับป้าจ๋า 12,000 ตัวนะคะ 12,000 ตัวเด้อค่ะเพื่อนๆ 12,000 ตัว 12,000 ตัวนะคะ 12,000 ตัวนะคะเพื่อนๆ 12,000 ตัว สวยงามค่ะ แหม ไก่มาตอดนั่นนะ โทรศัพท์สิแตก มาตอดป้าจ๋าจ้ะล่ะ เบิ่งความสวย บ่สวยบ่กล้าโชว์เด้อ ไม่สวยไม่กล้าโชว์นะจ๊ะ ไก่สวยงามมากๆนะคะเพื่อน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 ว่าซันป้าจ๋าสิว่า เพื่อนสิจิก จิกโทรศัพท์ป้าจ๋าตัวละ เฮ้ยหันหันหัน
I believe I can fly.
ไก่กำลังสวยนะคะ ไก่กำลังสวยนะคะ จะออกเดือนหน้านะคะ ไก่กำลังสาวกำลังสวยเลยค่ะ อยู่กับป้าจ๋าตอนนี้ก็คือ 10,000 นะคะ 12,000 เด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นไก่ล็อตใหม่นะคะ เพิ่นมักตอดโทรศัพท์ป้าจ๋าเด้ มาหาจิกหาตอดแต่แท้ ไก่สวยไก่งามนะคะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง แน่ตอดอีกละ โทรศัพท์ป้าจ๋าแห้งบอกค่อยดีนั่น สงสัย สงสัย อ้าว สงสัย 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 สงสัยมาก ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มาติดตามให้กำลังใจป้าจ๋าขอบคุณมากมายค่ะ